เหยียดแขนซ้ายขึ้นไปค่ะ อ้อมมือซ้ายไปแตะคว่ำมือนะคะ แตะ แตะสะบักไว้นะคะ แล้วเหยียดแขนขวายืดตรงนะคะ ข้อศอกตั้งขึ้นค่ะ ยืดแขนยืดตัว เอามือขวาอ้อมไปจับตรง ตรงข้อศอกซ้ายค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกดึงไปทางด้านขวาให้มากที่สุดค่ะ ดึงไปค่ะ ให้มือด้านซ้ายอยู่หลังศีรษะ แล้วเงยหน้าตรงค่ะ เอาศีรษะช่วยดัน ท่านี้จะช่วยยืดบริเวณสะบักและหัวไหล่ รวมถึงบริเวณสะบ้าด้วยค่ะ หัวขาเข้าหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆนะคะ ใช้มือขวาในการดึงศอกนะคะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกค่ะ ใครปวดสะบักท่านี้จะยืดไปถึงสะบักเลยนะคะ แล้วหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเหยียดแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจออกลดลงค่ะ ช้าๆนะคะ ค่อยๆทำ เลือดจะไหลเลี้ยงแขนนะคะ เลือดจะวิ่งนะคะ จังหวะที่เราค้างท่าและเราหายใจจะช่วยไล่ให้เลือดลมเราทำงานดีขึ้นนะคะ บางคนเกร็งจากการเจ็บจะทำให้เรากั้นลมหายใจแล้วก็จะทำให้เลือดไม่เดินนะคะ เพราะฉะนั้นทำลมหายใจใช้ลมหายใจในการดันนะคะ เหยียดแขนขวาขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกพับข้อศอก เอามือแตะสะบักซ้ายค่ะ จังหวะที่เรานั่งก็สำคัญนะคะ ไม่แอนท้องไปด้านหน้านะคะ ดึงท้องกลับมานะคะ ให้สะโพกก้นกบทั้งสองข้างแนบชิดติดพื้นค่ะ แล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกลดมือซ้าย จับที่ข้อศอกขวา หายใจเข้าค่ะ หายใจออกดึงค่ะ ดึงศอกขวาไปทางด้านซ้ายเยอะๆ แล้วเอาศีรษะดันศอกแขนขึ้นเป็นหน้าตรงนะคะ ถ้าใครไม่ตึงมากก็จับบริเวณใกล้ๆรักแร้ก็ได้นะคะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆวาดมือลงช้าๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่าแรกง่ายๆเนาะ โล่งแขนเรื่องบ่าไหล่ไหลเวียนแล้วเนาะ แต่เราจะยืดสะบักนะคะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู ยืดแขนซ้ายไปด้านหน้ากำนิ้วโป้งค่ะ มือขวากำไว้เหมือนกัน ศอกไปใต้แขนซ้าย เดี๋ยวเราจะยืดสะบักหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงมือไปทางด้านขวา นั่งหน้าตั้งตรง ลำตัวตั้งตรงนะคะ ดึงแต่แขนไปอย่างเดียวค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เอายกคางไปวางที่ไหล่ซ้ายค่ะ พยายามให้ศอกแนบชิดติดตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ แขนเหยียดตรงนะคะ ค้างไว้ ถ้าใครมีปัญหาปวดสะบักท่านี้จะตึงมากนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยืดไว้ค่ะ หายใจออกหันมาหน้าตรงค่ะ และคลายท่าค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดแขนขวาค่ะ แขนซ้าย อ้อมไปด้านล่าง แล้วค่ะ แขนขวาค่ะ เราไม่หันกำปั้นออกนะคะ เราหันเอากำปั้นเข้าหาตัวนะคะ กำหมัดหลวมๆไม่ต้องกันแน่นนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกดึงมือไปทางซ้าย ดึงไปเยอะๆลำตัวตั้งตรงค่ะ จนกว่าที่เรารู้สึกว่ารู้สึกบีบตัวนะคะ บีบหัวไหล่นะคะ แล้วหายใจเข้าค่ะ หายใจออกคุกข้อเอวค้าง วางไว้ที่หัวไหล่ขวาค่ะ อยู่กับลมหายใจตัวเองนะคะ ข้อศอกขวายืดตึงนะคะ อย่าเกร็งหัวไหล่นะคะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าค่อยๆหันกลับมาหน้าตรง หายใจออกกดมือทั้งสองข้างค่ะ ท่าง่ายๆนะคะ แต่ถ้าใครตึงสะบักบอกเลยว่าท่าเมื่อกี้แบบ จะมีอาการตึงมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เอามือขวาอยู่ด้านใน มือซ้ายกอด กอดแล้วโอบลำตัวแน่นๆค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกโค้งหลังค่ะ ลดคางลงมาด้วยกอดตัวเอง ทำตัวกลมๆเหมือนลูกบอลนะคะ แล้วหายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกคลายมือออกค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ มือขวาอยู่ด้านบน มือซ้ายอยู่ด้านล่าง กอดตัวเองไว้นะคะ กอดตัวเองแน่นๆนะคะ หายใจเข้า พยายามไปด้านหลังเยอะๆ หายใจเข้า หายใจออกกดตัวลงมา ศอกลงมา ค่อยๆลดตัวลงค่ะ พยายามดึงหัวไหล่ลงมาด้วยนะคะ จะช่วยยืดบริเวณสะบักด้วยนะคะ สะบักและหัวไหล่จะได้ทำงานปกตินะคะ อยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าขึ้น ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกคลายมือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่สามท่าง่ายๆ แก้สะบักจม แก้ปวดไหล่ได้เลยนะคะ ฝึกในทุกๆวันนะคะ เราจะค่อยๆดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ